มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน เช้าวันนี้ก็อากาศเย็นเย็นลงสักนิดหนึ่ง สิบแปดองศานะเมื่อเช้าเมื่อนี่สิบแปดองศา ห่มผ้าเย็นสบายเลย ก็ระมัดระวังสุขภาพนะ ท่านทั้งหลายที่อยู่แถวภาคอีสาน ภาคเหนือ ส่วนภาคกลางก็คงอากาศร้อนๆอยู่ ภาคใต้น้ำก็คงยังท่วม เป็นกำลังใจให้ พี่น้องทุกท่านทุกคนทุกภาคเลยนะเป็นกำลังใจให้กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเรามีกำลังใจดี ทำอะไรก็ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยไม่เมื่อยไม่ล้า ชีวิตคือการต่อสู้จงเป็นอยู่ด้วยความอดทน ไม่มีอะไรที่สำเร็จได้ถ้าไม่มีความอดทนเราต้องมีความอดทน โดยเฉพาะในการดำเนินชีวิตของเรา วันนี้เป็นวันสำคัญของชาติไทยเราอีกวันหนึ่ง วันอะไรล่ะวันอะไรตอบได้ไหมตอบได้ไหมวันที่สิบ ธันวาคมวันที่สิบธันวาคมของทุกปีเป็นวัน รัฐธรรมนูญ เป็นวันที่ระลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จ พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดทรงพระราชทาน รัฐธรรมนูญฉบับแรกให้แก่พี่น้องปวงชนชาวไทย นะให้แก่พี่น้อง ประเทศสยามแต่ก่อนประเทศเราเรียกว่าประเทศสยามนะก็ชื่อเพราะดีนะชื่อเพราะดีสยาม สยามแปลว่าประเทศที่เกิดเองนะสยามเมชาโตนะสยาโมนะ ชนเราได้เกิด เกิดในประเทศที่เกิดขึ้นเองเกิดในถิ่นที่เกิดขึ้นเอง ชนประเทศนั้นชื่อว่าชาวสยามชาวสยามก็เปลี่ยนมาเป็นไทย ประเทศไทยไทยแปลว่าผู้มีอิสระ ไม่ได้ตกเป็นเมืองขึ้นของใครพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับแรก ในวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ก่อนประเทศไทยของเราเนี่ยปกครอง ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชพระมหากษัตริย์ทรงมีสิทธิเด็ดขาด แล้วพระองค์ก็ ทรงทรงสละราชสมบัติเลยสละราชสมบัติ เรียกว่าคืนอำนาจให้แก่ปวงชนชาวไทย ให้บริหารกันเองดูแลกันเองเอาพี่น้องประชาชนดูแลกันเอง นะซึ่ง การบ้านการเมืองก็มีการเปลี่ยนแปลงในยุคสมัยนั้น เอารัฐธรรมนูญเนี่ยถือว่าเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ วางระเบียบวางกฎอะไรต่างๆกฎหมายทุกอย่างนี่ ถ้าขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญนี่ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นประเทศไทยของเรานี่จึงมีคนอยากจะแก้แก้กฎหมายรัฐธรรมนูญอยู่ทุกทุกปีทุกทุกปีนะอะไรที่มันไม่ถูกใจตัวเองก็จะแก้อยู่ตลอดให้มันให้มันถูกใจให้ตัวเองได้ประโยชน์นะ ให้ตัวเองได้ประโยชน์โดยเฉพาะผู้บริหารบ้านเมืองทั้งหลายนะถ้าตัวเองไม่ได้ ไม่ได้ออกเองไม่ได้ตราบทบัญญัติขึ้นมาเองก็อยากจะเปลี่ยนอยากจะเปลี่ยนอยากจะแก้ไขปรับปรุง เอาว่ากันไป แต่ ชาวพุทธของเรานี่ก็มีธรรมนูญเหมือนกันนะ รัฐธรรมนูญของชาวพุทธเรานี่ คืออะไรพี่น้องทั้งหลายเราชาวพุทธควรจะ ได้ ยึดถือไว้เป็นหลักปฏิบัติ ให้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตถ้าใครประพฤติปฏิบัติตามนี่รับรองเจริญก้าวหน้าไม่มีทางเสื่อมเลย เหมือนขึ้นไปอยู่บนสวรรค์นั่นแหละนะชีวิตจะเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองไม่มีตกต่ำ เป็นที่แน่นอนที่สุดและก็ ธรรมนูญอันนี้นะนะธรรมนูญอันนี้เนี่ยไม่มีเปลี่ยนแปลงนะเป็นอมตะธรรมเลย คืออะไรก็คือศีลนี่เองนะศีลห้านี่เอง ศีลห้านี่เองคือธรรมนูญของเราชาวพุทธ ที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า นะทรงบัญญัติไว้จริงๆมันเป็นหลักสากลแล้วล่ะแต่พระองค์ทรงมาค้นพบเห็นว่ามันเป็นหลักที่เหมาะที่ควร กับบริบทชีวิตของชาวพุทธเรานะเพราะว่าถ้ามีหลักอันนี้แล้ว เป็นหลักในการดำเนินชีวิตนี่ ชีวิตก็จะประสบแต่ความสุข ประสบแต่ความสุข ไปไหนก็จะปลอดภัยนะสีเลนะสุขติงยันติ ไปไหนอยู่ไหนก็จะปลอดภัยสีเลนะโภคสัมปทา โภคสมบัติก็จะ เจริญเจริญเต็มนะเจริญรุ่งเรืองพอกพูน เต็ม ใครมีศีลนี่นะก็จะมีโภคสมบัติเจริญพอกพูน อ่าเพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นไปสีเลนะนิพุติงยันติจะเย็นจิตเย็นใจไม่มีความทุกข์เดือดร้อนใจเลย ดังที่พระองค์ได้ตรัสไว้ในปัญจกานิบาตอังคุตตรนิกายว่า ธรรมห้าประการที่บุคคลประพฤติปฏิบัติแล้ว ย่อมนำบุคคลนั้น มาย่อมนำบุคคลนั้น ไปเกิดในโลกสวรรค์เหมือนถูกนำไปวางไว้เลยนะ ธรรมห้าข้อมีอะไรบ้างหนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์นะไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่ประพฤติผิดในกามสี่ ไม่พูดปดมดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ ห้าไม่เสพสิ่งเสพติดของมึนเมา เรียกว่าไม่ประพฤติประมาทเนี่ยถ้าใครมีธรรมทั้งห้าประการนี้เป็นหลักประพฤติปฏิบัติปฏิบัติเป็นประจำวันในชีวิตของตัวเอง ก็จะได้รับความสุขความเจริญ เหมือนกับถูกนำไปวางไว้บนสวรรค์นะ ถูกนำไปวางไว้บนสวรรค์แล้วก็ทราบอยู่แล้วว่าโลกสวรรค์เป็นโลกแห่งความสุข ไม่มีความทุกข์เลยอยู่บนสวรรค์ความความสุขที่เป็นกามสุขนะเป็นกามสุข อ่าไม่ไม่ไม่พูดถึงว่าความทุกข์ที่ละเอียดอ่อนแต่ว่าความสุขความสุขที่คนอยากจะได้นะอยากจะได้เนี่ย มันเป็นหลักสากลจริงๆญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเพราะว่าคนเรานี่นะถ้า ไม่ฆ่ากันไม่เบียดเบียนกันเนี่ยมันโลกมันก็สงบนะชีวิตของเราก็สงบนะ นะชีวิตก็ปกตินะชีวิตก็สุขเย็นนะ นะชีวิตก็สุขเย็นถ้าเราเบียดเบียนกันฆ่ากัน รังแกกันเนี่ยมันสุขสงบเย็นไหมล่ะมันก็ไม่สุขไม่สงบไม่เย็น นะ เพราะฉะนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจึงว่าควรจะมีธรรมนูญข้อนี้ เนี่ยให้ไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนกันให้อยู่กันอย่างสันติ นะให้อยู่กันอย่าง ด้วยความรักด้วยความเมตตา นะเพราะว่าทุกคนก็หวงแหนชีวิตมีใครบ้างล่ะไม่หวงแหนชีวิตหวงแหนชีวิตกันทุกคนเลย อย่างข้อที่สอง ทุกคนก็หวงแหนทรัพย์สมบัติของตัวเองไม่อยากให้ใครมาลักมาขโมย ไม่อยากให้ใครมาจี้มาปล้น ไม่อยากให้ใครมาฉ้อโกงเอา นะ ท่านก็เลยบัญญัติศีลข้อที่สองขึ้น อ้าว แล้วให้ทุกคนประพฤติปฏิบัติอย่างไรก็ประพฤติปฏิบัติในทางสุจริตไง ประพฤติสุจริตทางกายนะ ทางกายไม่ ประกอบอาชีพที่มันมีโทษนะประกอบอาชีพที่มันเป็นสุจริตเป็นสุจริตชนนะถ้าประกอบอาชีพสุจริตนะมันรวยยั่งยืนนะ คนที่ประพฤติทุจริตอาชีพที่ทุจริตมันรวยไม่ยั่งยืนเห็นไหมรวยรวยเร็วนะ รวยเร็วร้อยล้านสองร้อยล้านพันล้านแป๊บเดียวเป็นยังไงล่ะทีนี้ อ่าสืบเสาะ สืบเสาะดูก็บอกว่าไปโกงไปคดไปโกงมาอย่างนี้ไปต้มไปตุ๋นมาอย่างนี้เป็นต้น นั่นเพราะฉะนั้นต้องดำเนินชีวิตอย่างสุจริตประการที่สาม ไม่ประพฤติผิดในกาม อันนี้ท่านให้เราประพฤติพรหมจรรย์ ประพฤติพรหมจรรย์ก็คือสำรวมระมัดระวังมีสติ ไม่หมกมุ่นในกามคุณรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเพราะสิ่งเหล่านี้มันทำให้ จิตใจเพลิดเพลินยินดีทำให้ใจนี่ ทำให้ใจว้าวุ่นทำให้ใจวุ่นวาย นะทำให้ใจวุ่นวายทำให้ใจขาดสติเผลอสติ นะถ้าเราใจหมกมุ่นในเรื่องของกามคุณแล้วนี่ เรียกว่ามันใจมันหลงไปเลยนะหลงไปเลย หลงไปเลยหลุดไปเลยหลุดไปจากทำนองคลองธรรมไปเลย อ่าผู้มีคู่ครองอยู่ก็ยินดีพอใจในคู่ครองของตน ผู้ยังไม่มีคู่ครองก็ดำรงตน อย่างมั่นคงในศีลข้อนี้ ไม่ไปเที่ยว สัมสอนให้ติดโรคติดภัย เดี๋ยวนี้มันเยอะเดี๋ยวนี้นะเนี่ยมันนี่มันเยอะซึ่งจะเป็นเหตุเป็นพิษเป็นภัยทำให้ ชีวิตของเราทุกข์ยากลำบากศีลข้อที่สี่นี่ก็เช่นเดียวกัน ศีลข้อที่สี่นี่ ศีลข้อที่สี่ ศีลข้อที่สี่เนี่ยเป็นข้อที่สำคัญเพราะว่าเราต้องใช้วาจานะใช้วาจาในการพูดในการคุย นะท่านให้อยู่กันด้วยความจริงนะไม่โกหกกันไม่หลอกลวงกันไม่พูดคำหยาบ พูดด้วยสุภาพอ่อนหวานสมานสามัคคีเนี่ยอยู่ด้วยกันด้วยความรัก ใช้วาจาดีๆ พึงพูดวาจางามเห็นไหมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเราศึกษาประวัติของพระองค์เนี่ยไม่มีตอนไหนเลยที่พระองค์พูดวาจาคำหยาบคำคายอะไรต่างๆแม้จะดุจะว่าก็พูดด้วยจิตเมตตา ไม่เหมือนยุคนี้สมัยนี้นะยุคโซเชียลเนี่ย นะยุคโซเชียลถึงแม้ว่าจะไม่ด่าด้วยด้วยปากแต่ว่ากดคีย์บอร์ดพิมพ์เนี่ยด้วยนิ้วมือนี่ เพราะฉะนั้น โทษพิษภัยมันมีไหมมีนะมีเตรียมรับเลยใครด่าใครด่าใครโพสต์ด่าคนนั้นคนนี้เก่งๆนี่ก็จะรับบาปรับกรรมไปเรื่อยๆล่ะเอ้า นะกรรมใครกรรมเราเนาะ อันสุดท้ายเนี่ย ข้อสุดท้ายเนี่ยพระพุทธองค์ทรงเห็นเรื่องสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญไม่อยากให้สุขภาพเสื่อมโทรม รักษาดูแลสุขภาพเพราะคนเราเนี่ยชอบกินชอบเที่ยวชอบดื่มไม่ว่างานไหนงานนั้นนะ ดื่มตลอดเมาตลอดนะ เนี่ยถ้าไปดูสถิติคนที่ไปป่วยเป็นโรคหรือตายเพราะโรคมึนเมานี่จะมีเป็นจำนวนมากเลยสถิติในการเกิดอุบัติเหตุต่างๆก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้เรามีสติไม่ประมาทด้วยการไม่ดื่มสิ่งเสพติดของมึนเมาอบายมุขทุกสิ่งทุกอย่างล่ะใครมีธรรมทั้งห้าข้อนี้แล้วจะประสบความสุขความปลอดภัยความอยู่เย็นเป็นสุขเหมือนถูกนำไปวางไว้บนสวรรค์เลยนะนี่แหละคือธรรมนูญชีวิต ของพี่น้องชาวพุทธของเราให้เรายึดถือไว้เป็นหลักประพฤติปฏิบัติเป็นหลักฝึกจิตฝึกกาย ฝึกกายฝึกวาจาฝึกจิตใจของเราให้เป็นชาวพุทธที่ดีให้สมกับที่เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นลูกศิษย์ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการปฏิบัติตามธรรมนูญชีวิตของเราศีลห้าศีลห้าศีลห้าข้อให้ยึดถือไว้เป็นหลักปฏิบัติ เพื่อจะทำนำพาชีวิตของเราให้มีความสุขมีความเจริญตลอดไปธรรมะสวัสดีเจริญพร